เฮ็ดกะเพราหอย กะเพราหอยนาแซ่บๆลองเบิ่ง เรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานเลย สบายดีแล้วกันเด้อเนาะพบกับเฮาเนาะสาวท่งพากินอีกแล้วเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดกะเพราหอย กะเพราหอยนา แซ่บๆลองเบิ่งมาเผ็ดให้ตำ ตำเองเลยเนาะ นาทีนี้ก็ ตั้งหม้อกันเลย เปิดไฟแล้วเปิดแล้วเนาะ ตั้งหม้อร้อนแล้วหม้อร้อน น้ำมันลงเลย เอาอย่างมัน แล้วก็มาตั้งหม้อเลย หม้อแล้วก็ใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง พอแล้วเนาะ ใส่หอมลงเลย หอมๆจักหน่อยนะ หอมแล้วก็ เผ็ดที่ตำไว้ ลงเลย เจียวจักหน่อยก็ ใส่หอยลงเลย ได้ที่แล้วก็เอาหอยลงเลย เครื่องปรุงใส่ ซอสหอยขาดบ่ได้ ใส่หลายรส เป็นนัวพอละ น้ำตาลสักหน่อย ได้ที่แล้วเนาะเอากะเพราลงเลย หอมๆนำกัน เอาไปมายำจักหน่อย คนจักหน่อยก่อน เรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานเลย